อันนี้ในเมืองลิงเชอปิงนะคะ นี่เป็นภาพรวมๆนะคะ ภาพรวมๆในเมืองลิงเชอปิง เจี๊ยบก็ลงจากรถบัสแล้วเนาะ เจี๊ยบก็จะไป ซื้อของ จะมีไฟแดง ไฟเขียวไฟแดง ไฟเขียวไปได้ ค่ะ รถมารถเมล์อยู่ในเมืองหลิงเชอปิงนะคะเนี่ยถ่ายให้ดูค่ะ ในเมืองนะคะ จะพาไปดูร้านผักเขามาขายทุกปี นะคะ ไป ค่ะ นี่ค่ะของกินเยอะแยะเลยของใช้เยอะแยะเลย นี่นะคะ วันนั้นมาซื้อส้มแล้วก็ลืมวางไว้ นี่ค่ะเยอะแยะเลย ซื้อส้มหน่อย ไปซื้อของก่อนนะคะ เจี๊ยบก็เดินทางกลับมาถึงร้านตัวเองแล้วนะคะเปิดร้านค่ะ เปิดร้านนวดเจี๊ยบ เปิดร้านนวดนะคะ โอ้ยค่ะที่เจี๊ยบซื้อมาวันนี้เนาะ ซื้อพริกมา อันนี้ครึ่งกิโลเนาะ ครึ่งกิโลค่ะ100ก็ แตงนี่ก็เท่าไหร่ไม่รู้เนาะรวมทั้งหมดเนี่ยซื้อมาเนาะ มีพริกครึ่งกิโลมีมะเขือเทศมีกระเทียมกระเทียมนี่25อันนี้36โคนค่ะไม่รู้ว่าลูกอะไรแต่กินแล้วอร่อยอันนี้ลูกเกด25ถั่วนี่80ถั่วเนี่ย80ค่ะ80โคน อันนี้50โคนนะคะรวมทั้งหมดเนี่ย360ค่ะก็ถ่ายให้ดูว่าหากินไม่ยากเนาะ ของกินต่างประเทศนี่ เขามาขายที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เจี๊ยบถ่ายให้ดูนะจ๊ะ กระเทียมก็ไม่แพงนะคะ โอเคค่ะ นี่ทำบาร์บีคิวกินที่บ้านนะคะเราไปดูกันค่ะ นู่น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 สองคนนู้นนะคะแล้วเราก็จะทำไว้กินน้ำพริกกัน เฮ้ยแจ็ค สวัสดีครับสวัสดีลูก นี่ ป้ากำลังแบบ โอ้ดื่มด้วย มีเทคเนี่ยมา darling darling ให้ darling
Hej där!
อ๋อ นี่ค่ะ
Ja, vi barbecue.
อะไร inte take in vänta darling
Ja, vi väntar.
อ๋อ นี่พริกเนี่ยค่ะพริกย่างพริกด้วย
Ja.
นะคะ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 ให้ darling darling
Hej då.
ให้แจ็ค
Hej, Jack.
ครับ
Jag är färdig.
ลูกชายของแม่โคตรหล่อเลยเอามา
อ๋อ
Mm.
อ๋อ
เอ้ยลอฟเฟอร์ลอฟเฟอร์คอมโอ้โหนุ่นวิ่งเล่นเลยวิ่งเล่นเลยมีโอกาสได้ออกมาข้างนอกเนาะแจ็คพูดว่าไงนะลูก
หมูแม่ใส่อะไรบ้าง
แม่ใส่พริกไทย พริกไทยแล้วก็ รสดี What happened มา
Ja, det är varmt.
รสดีแล้วแม่ก็ทำใส่เกลือ
Mm.
เพราะว่าฝรั่งเขาจะกินแบบนี้ค่ะเนี่ยมันอร่อยเลยเนาะ
Mm.
แต่ว่าเรากินแบบรสชาติที่ รสไทยๆเราเนาะนั่นนะเจ๊ยบทำมาพิเศษนะบาร์บีคิวพิเศษ <laughs> เหมือน หมูแดดเดียวอะค่ะ หมูแดดเดียวลูก เนี่ยแม่ทำ นี่แหละโอ้โหสุดยอดเลย ไฟนี่ก็สุดยอดมากนะคะ ลาลาลานิซ่าเป็นคอมมา What's going to do? โอเคโอเคโอเคมาหาพี่แจ็คกับลูก
Mm. Nisse.
คนไทยก็กินแบบไทยๆเนาะดูดิ เดี๋ยวก็แบบโอ้โหนี่น่ากินมากเลยนะพี่แม่พี่น้องเพื่อนๆทั้งหลายแหละ ถ้าเกิดมาบ้านเจี๊ยบนะคะมากินด้วยกันนะไม่หวงเลยจะซื้อให้กินทุกอย่างเลยนะคะ แซ่บอีหลีหรอเจ้าค่ะ Hey darling
Hej där.
Idag jättebra va? Vi äter barbecue.
Jättebra. Ja, vi grillar det här.
แฟนก็กินนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะที่เราย่างนะคะอันนี้ก็จะมีส้มตำ
Mm.
เจี๊ยบก็จะกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับส้มตำกับ บาร์บีคิว ก็มีผักเสี้ยนสมผักเสี้ยนนะคะเด้ออันนี้น้องแจ็คก็จะกิน อะไรลูก
สเต็ก
ซกเล็ก
สเต็ก
สเต็ก
อืม
<laughs> สเต็กน้องแจ็คจะกินนะคะน้องแจ็คทักทายพี่น้องหน่อยลูก
สวัสดีครับ
น่ารักตลอดเลยลูกชายแม่
Mm.
ค่ะแต่เจี๊ยบก็จะพากินนะคะเจี๊ยบจะกินให้ดูนะคะว่าเจี๊ยบกินยังไงนะคะ
Mm.
โอเคค่ะ <laughs> สวัสดีเลยที่รัก
Ja, สวัสดีครับ
สวัสดี
Mm.
แฟนเขาไม่ค่อยอยากออกกล้องนะคะ ค่ะยังไงเจี๊ยบก็จะกินนะก็มากินน้ำกันนะคะเด้อแซ่บๆค่ะ มากินน้ำกันค่ะ ไม่มีใครก็อยากออกกล้องกับเจี๊ยบด้วยเจี๊ยบก็เลยมากินให้เบิ้งนะคะเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวค่ะ แบบ มะเขือค่ะ ข้าวเหนียว อันนี้เอาไว้เฮ็ดพริกด้วยค่ะด้วยนี่ไม่ทำพริก ไม่เคยกินหรอกค่ะ ของกินเยอะมากนะลูกเนาะ แซ่บค่ะ เอาข้าวเหนียวไหมลูก
ไม่ ไม่
Hej darling.
Hej då.
Färdig.
Ja, jag är färdig nu. Jag är mätt. Im.
เขากินอิ่มแล้วนะคะจะไปนอนละโอเค
Ja. Ja.
Sova bra.
Ja, vi ska sova bra.
Godnatt.
Ska jobba imorgon.
โอเค
Ja. Oj.
โอเคโอเค นี่นะคะเราก็จะกินกันต่อค่ะ
Godnatt pappa.
Ja, godnatt. Godnatt.
Godnatt pappa.
Mm.
อันนี้ส้มตำนะ แจ็คไม่อยากออกกล้อง มาดูเจี๊ยบกินให้ดูนะคะ มาดูเจี๊ยบกินค่ะ วันนี้นะคะก็ถ่ายให้ดู ก็วันหนึ่งเราก็ไปรอบๆประเทศของสวีเดน ไปทำงานแล้วเสร็จจากทำงาน ก่อนไปทำงานเราถ่ายดูให้วิวสวยๆในประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้เราก็มากินเนี่ยอย่างส้มตำเนี่ย ส้มตำบาร์บีคิว เนาะ อร่อยมาก ไปซื้อ ที่ร้านนั้นนะคะ งั้นก็ แซ่บๆแล้วค่ะเนอะ ผู้ติดตามคลิปของเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบก็ ถ่ายให้ดูรอบๆแล้ว ก็ฝาก ติดตามเจี๊ยบ จะดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เรามาอยู่บ้านแล้วกินเสร็จแล้วก็จะพากันไปนอนแล้ว เดี๋ยวจะแนะนำให้ลูกชายสวัสดีด้วยแล้วก็ลาไปด้วย แจ็คลา ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยลูก FC แล้วทุกคนที่ติดตามเจี๊ยบนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ